เทียบสถิติวอลเลย์บอลหญิงไทยโปแลนด์ ก่อนตบเดือด VNL 2025 ไทยโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ เปิดสถิติการพบกันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมของโค้ชออส เกียรติพงษ์รัฐเกรียงไกร ที่มีคิวลงสนามพบกับโปแลนด์ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 1 นัด 1 ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ไทยและโปแลนด์เคยพบกันมาแล้ว 16 ครั้ง แบ่งเป็นไทยชนะ 4 แพ้ 12 ครั้ง จากสถิติการพบกันย้อนหลังทั้งหมด 16 ครั้ง ไทยเอาชนะโปแลนด์ได้ 4 ครั้ง คิดเป็น 25% ส่วนโปแลนด์ชนะไทย 12 ครั้ง คิดเป็น 75%ส่วนสูงเฉลี่ยห่างกัน 8 เซน สูงเฉลี่ยของโปแลนด์อยู่ที่ 186 เซนติเมตร ขณะที่ไทยสูงเฉลี่ยเพียง 178 เซนติเมตร ห่างกัน 8 เซน ซึ่งถือเป็นจุดอ่อนสำคัญ เพราะเกมบล็อกและลูกตบเหนือบล็อกของโปแลนด์ มักสร้างความกดดันให้ไทยได้เสมอ นอกจากนี้โปแลนด์ยังมีอายุเฉลี่ย 24.5 ปี เทียบกับไทยที่อายุเฉลี่ย 22.9 ปี ทำให้โปแลนด์ดูมีประสบการณ์และประสบการณ์นิ่งมากกว่าเล็กน้อย